สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ยำค่ะยำเพ็กซื้อมาจากเซเว่นค่ะ เป็นยำวุ้นเส้นเด้อค่ะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีหมูสับมีกุ้ง แล้วก็มีผักค่ะ แต่ว่าแครอทนี่เพ็กเอามาหั่นใส่เองนะคะ เพ็กใส่น้ำจิ้มเรียบร้อยค่ะ น้ำยำเพิ่นก็มีมาให้เด้อค่ะพี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บคักเด้อค่ะนี่ ซื้อมาจากเซเว่น แซ่บเด้อค่ะนี่ ของเซเว่น มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ผักก็จะมีแครอทกับถั่วฝักยาวเด้อค่ะ ลองเบิ่ง คำใหญ่ๆไปเลย ปลาหมึกค่ะ น้ำยำมันก็จะออกรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเด้อค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน กุ้ง เพ็กซื้อมากล่องหนึ่งนะคะ ถ้ากินผู้เดียวก็คืออิ่ม สำหรับเพ็กนะ เพ็กกินอิ่มนะคะ จับ ข้างนอกก็จะเป็นเสียงหมาเห่าค่ะ หมาเห่างัว ผักมันก็ยังสดๆอยู่เด้อค่ะ อยู่ในกล่อง ผักหอมเปรย์ บักเขือเทศ แล้วก็หอมนะคะ ยังแบบสดๆอยู่เลยค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักรสชาติน้ำยำที่เพิ่นให้มาก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าเพ็กบ่ได้ปรุงหยังเลยค่ะ ค่ะ เกลี้ยงแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง เบิดแล้วค่ะ เหลือแต่บักเขือเทศตอนเดียวนะคะ พี่น้องลองไปหากินเบิ่งเด้อค่ะ อยู่ในเซเว่น แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ลองไปหากินเบิ่งนะคะ สิมียำมาม่า แล้วก็มียำวุ้นเส้นนะคะ แต่ว่าเพ็กไปซื้อนั่นคือยำมาม่าเบิดนะคะ ก็จะเหลือแต่นี่ อันนี้วุ้นเส้นนะคะ เพ็กซื้อมาแบบเป็นกล่องนะคะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะ ถ้าเพ็กกินมูมามกินบ่สุภาพเพ็กก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ